สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์วายเรื่องใหม่จากค่าย StudioWabiSabi มาแล้วนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าองศาสูญหรือว่า Absolute Zero Series นั่นเอง ดูจากชื่อคือน่าติดตามมากจริงๆเนาะเพราะชื่อมันแบบมันมีความแบบน่าสนใจอ่ะ
ศูนย์คืออะไร
แล้วคือไม่ใช่เป็นองศาศูนย์ที่เป็นเลขศูนย์นะแต่มันเป็นคำว่าศูนย์ที่แปลว่าแบบสูญหายหรือแบบจากไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีความน่าสนใจมากเราได้เขาปล่อยตัว trailer ออกมาแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูกันดีกว่านะครับผมกับ reaction ของตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่ององศาสูญนะครับผม แด่องศาผู้สิ้นสูญ ชื่อองศา แด่ส่วนศูนย์ในทุกเศษส่วนของความสัมพันธ์อุ้ยชอบอ่ะ
น่าจะเหมือนความสูญเสียอะไรสักอย่าง
10 ปีแล้วอ่ะเนี่ย องศาจะชอบไหมนะ
โอ้10 ปีแล้วเนี่ย
ขอให้องศาปลอดภัย ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม
โอ้โห
หมุนกลับ
ย้อน
ย้อนหรอ ปี2561ย้อนกลับไป10 ปี เอ้า
ไม่มีสัญญาณ
เอ้าย้อนแบบตัวเองก็แบบไม่รู้ตัวด้วย
ก็ที่เขาขอพรเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ เฮ้ย
แต่เป็นย้อนมาตอนแบบยังเป็นแบบนักเรียน
องศาเป็นนักเรียนอยู่เด็ก
ๆแต่ตัวเองโตแล้วนะ
โตแล้ว
พี่ตามผมมาทำไม เราว่าเราหลงทางอ่ะ
ก็ย้อนมาไง
ผมหา
ย้อนมา10 ปี
ถ้าพี่อยากให้ช่วยอ่ะ
เรามาช่วยเราทำไมเรา
ไม่รู้ดิ รู้แค่ ผมปล่อยพี่ไว้คนเดียวไม่ได้
องศา ตั้งใจเรียนนะ
ครับ
กูถามมึงจริงๆนะองศา มึงไม่อยากรู้บ้างเหรอว่า เป็นใครอะ
พี่เป็นใครกันแน่
ต้องมีความอยากรู้บ้างแหละ เวลาหวนกลับ
ความรู้สึกหวนคืน
วันครบรอบ10 ปีที่เราคบกัน มีรถคันหนึ่งพุ่งชนรถองศาอย่างแรง
ความสัมพันธ์หวนเริ่มต้นอีกครั้ง
เราเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้
ยังไง
องศาไม่ควรเจอเราไง ไม่ควรคบกัน และเรื่องทั้งหมดก็จะไม่เกิดขึ้น สักวัน
ตายร้องไห้ตายแน่เลย
ฉันรู้เธอจะลืมทุกๆอย่าง
นี่ไง เขาตอนเด็ก
มีพบก็มีจาก ไม่พบก็ไม่จาก
โอ้โห
แค่ฉันและเรากลับไปไม่รู้จักกัน
ศูนย์
ส่วนศูนย์
ขอโทษ แต่ผมทำไม่ได้จริง
ทำไม่ได้จริงอ๋อก็เลยกลับเรื่อง
องศาขออะไรเหรอ ขอส่วนศูนย์เป็นแฟน ถ้าเรายังคบกัน เราจะตาย ศูนย์โอเคไหม
อยากขอ ดาวอีกครั้ง
ลาก่อนนะ
อ๋อไม่พบก็ไม่มีไม่จาก
เรียก พ่อกับแม่ก็ได้
โอ้โห
แม่รู้จักคนชื่อส่วนศูนย์ไหม
แม่ไม่เคยได้ยินคนชื่อนี้มาก่อนเลย ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราไปตลอดกาลหรอกนะ เจ็บ
ตายตายตายแน่ ร้องไห้รอละ
จริง ของถนัดเขาเลยอ่ะอารมณ์นิวอ่ะ
พบกันอีกครั้ง ในวันที่ความรักของเรา เท่าเดิม
โอ้โห
ตาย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 
โอ้ยเอาแล้วเตรียมใจแล้ว
เตรียมใจแล้ว
เอาล่ะเตรียมน้ำตาของคุณไปให้ดีเพราะว่าคุณจะต้องเสียไปหลายลิตรอยู่เหมือนกันกับซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าชอบมากเลยนะ
แค่ดูก็รู้สึกแล้วว่าแบบ
ตอนดูรู้สึก
มวลองค์รวมมันต้องแบบโอ้โห
ใช่แล้วก็ตอนดูก็รู้สึกถึงเรื่องด้ายแดงเหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่าอันนี้น่าจะแบบว่าเหมือนมันมีอีกมุมนึงอะ
อีก
ของมูดของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราพอดู trailer เราก็จะเข้าใจเลยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนตัวละครอ่ะชื่อส่วนองศากับส่วนศูนย์
เรื่องนั้นเขาจะแบบเป็นชาติไง
ใช่
อันนั้นเป็นชาติ
มันคือการย้อน
เวลา
แบบว่ารู้เลยแบบตัวละครนะรู้ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นใคร
เป็นใคร
เพียงแต่ว่าพอมาเจอกันปุ๊บช่วงอายุมันไม่ตรงกันแล้ว
ใช่
ก็คือถ้าให้เล่าตั้งแต่แรกก็คือเหมือนองศากับส่วนศูนย์เนี่ยเขาคบกันเป็นแฟนมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานเป็น10 ปีเลยเนาะแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งก็เหมือนฝั่งของส่วนศูนย์เนี่ยอยู่ดีๆก็มีรถคันหนึ่งใช่ป่ะพุ่งเข้ามาชน
องศาดิ
องศา
องศาสิ
องศาเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุแล้วระหว่างนั้นที่เขานั่งรถเขาก็เหมือนมีดาวตก ตัวส่วนศูนย์เองเขาเหมือนแบบว่าก็เลยขอแบบภาวนาขอพรให้แบบว่าตัวองศาเองแบบไม่เป็นอะไรแล้วก็เกิดเหตุการณ์ว่ามันก็คือเกิดการย้อนเวลาเกิดขึ้น
แล้วมันไม่ได้มีจุดวาร์ปด้วยนะ
ใช่
ใช่ปะเหมือนเขาก็เดินอยู่
คือมันพอเป็น trailer เราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะ
จุดเปลี่ยนใช่ปะ
ทั้งหมดเยอะพอเราก็จะได้เห็นว่าแบบรู้แค่ว่าตัวส่วนศูนย์เองก็
ใช้ชีวิตปกติ
ก็กลับมาแล้วก็มาเจอองศาตอนใส่ชุดนักเรียนเป็นตอนเด็กแล้วก็เดินสวนกับตัวเองก็เลยเดินตามไปเรื่อยๆเราคิดว่าน่าจะได้เริ่มคุยเริ่มพูดคุยกันรู้จักแต่ณตอนนั้น
ใช่
แล้วก็เหมือนก็พอเริ่มสนิทเริ่มคุยกันเรื่อยๆก็เหมือนเริ่มเล่าเรื่องให้ฟังว่าเพราะว่าตัวของส่วนศูนย์เองที่เป็นตอนเด็กก็เริ่มสงสัย องศาที่เป็นตอนเด็กก็เริ่มสงสัยว่าส่วนศูนย์
เป็นใคร
เป็นใคร
อะไรบอกว่าพี่เป็นใครผมอยากรู้
ประมาณนั้นพอได้รู้ความจริงแล้วก็น่าจะแบบว่าได้เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็เหมือนพูดว่าถ้าสมมติว่าเราสองคนเนี่ย
ยังคบกัน
ต่อเนี่ยก็คือแบบมี คนเหนือจะต้องตายก็คือตัวขององศาเองอาจจะต้องตายโอเคไหมอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะนะครับแต่ว่าก็เขาเลยแนะนำมา
แต่ว่าอยากรู้ว่าตอนนะพอคุยกันเสร็จแล้วปุ๊บตัวของส่วนศูนย์ที่เป็นโตเนี่ยคือกลับไปปัจจุบันเลยไหมเพราะว่า
เราไม่ได้เห็นเลยเนาะ
เพราะว่าเหมือนพอเหมือนมาเตือนแล้วเสร็จแล้วเขาก็หายไปใช่ไหมแล้วก็ตัดภาพมาเป็นตัวของ
ศูนย์ตอน
องศาใช่เป็นองศามาจีบส่วนศูนย์เพราะว่าแบบเหมือนตอนแรกเขาบอกห้ามไว้ว่าอย่าให้เจอกัน
อย่าให้เจอกัน
แต่เขาบอกว่าขอโทษนะผมทำแบบนั้นไม่ได้จริง
เหมือนเขารู้สึกมัน
ความรู้สึก
เนาะ
ก็เลยแบบเหมือนแบบ
ปล่อย
ไปเริ่มความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้
แต่ก็แบบว่าเหมือนมันคงมาถึงจุดหนึ่งมั้งที่เหมือนเขาคงคุยกันว่าถ้าเรายังคบไปถึงจุดนั้นแล้วฝั่งของตัว องศาเองนะก็อาจจะตายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เขาก็พูดถึงเรื่องพอยแบบว่าไม่มีพบก็ไม่มีจาก แต่พอยนี้น่าสนใจนะ
พอยน่าสนใจ
คือถ้าเราอยู่แล้วว่าถ้าเราเกิดเราได้เจอกันได้พบกันสุดท้ายเราก็ต้องจากลากันเพราะฉะนั้นก็สู้ดีก็อย่าพบอย่ามาคบเลยดีกว่า
สู้ก็ตอนหลังก็ขอให้สักวันหนึ่งแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบความรักของเรามันแบบว่าเท่ากันโดยที่ไม่ต้องสูญเสีย
ใช่
อะไรเงี้ย
แต่ยังเดาไม่ออกนะว่าเรื่องราวจะจบยังไงเนาะ
นั่นน่ะสิ
เพราะคือเหมือนเขาแค่เปิดแบบว่าจุดจบในตอนแรกมาให้เห็นว่าจะเสียใครบ้างแต่พอให้แบบว่ามันเริ่มใหม่ปุ๊บอะอันนี้เราไม่รู้แล้วไงว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบก็ถือว่าน่าสนใจมาก
มาก
บวกกับเพลง
ขึ้นมาปุ๊บโอ้มาแล้ว
พี่บอยมาอีกแล้ว
ผู้ร้องต้องคนนี้จริงๆ
จริงมันทำให้ mood ซีรีส์รู้เลยว่า
ร้องไห้ ร้องไห้แน่นอน
จริง คุณอารมณ์นิวน่าจะไม่ปราณี เหมือนเรื่องอื่นๆที่ทำมา
ได้ในเมื่อคุณไม่ปราณีฉันก็จะร้องไห้ให้คุณดู
ก็ได้ <laughs> ก็มารอดูพร้อมกันละกันนะครับผมว่าเพราะว่าเรื่ององศาสูญก็จะ on air แล้วเนาะตอนแรกก็จะเริ่มวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับผมทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มบนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับผมหรือว่าเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้นก็ไปรอรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะครับผม session กับ Official Trailer กับซีรีส์เรื่ององศาสูญนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ